กรุงเทพมหานคร
ค่ะ
จากกรณีเพจเจ้ม้อย v plus ซึ่งโพสต์ภาพ อย่างที่เห็นแล้วก็เป็นที่หดหู่กันพอสมควร เพราะมีเสียงจากทีมแพทย์เรื่องออกซิเจนหมด ผู้ป่วยล้นโรงพยาบาล
เต็มจริงๆนะครับ
คือมีคนพยายามจะนำผู้ป่วยไปตายเอาดาบหน้าอย่างที่เราบอกไปเนี่ยนะ
คืออาการหนักมากจนอยู่บ้านไม่ได้อะค่ะประสานเตียงก็ไม่ได้ใช่ค่ะกู้ภัยก็เลยเอาขึ้นท้ายกระบะแล้ว
ต่อไปที่ไหนก็ไม่มีใครรับ
โอ้โห
มาที่โรงพยาบาลก็มาเจอกับภาพนี้นะคะ
นี่คือสภาพจริงๆนะครับ
และได้เห็นคนใส่ชุด พี พี อี กวักมือเรียกให้เข้าไปด้านในแล้วก็บอกว่า
ไม่ไหวแล้วพวกเรารับไว้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวจริงๆออกซิเจนหมดผู้ป่วยเต็ม
โอ้โห ครับเข้าใจเลยครับ โอ้ย
คนถ่ายคลิปเองก็บอกว่าเข้าใจเจ้าหน้าที่เนี่ยดูคลิปนี้ครับทุกผู้ชมฮะ
เต็มจริงๆนะครับ โอ้โห นี่คือสภาพจริงๆนะครับ เราก็ไม่ไหวแล้ว เราไม่ไหวแล้วจริงๆโอ้โห ครับเข้าใจเลยครับ โอ้ยไม่ใช่ว่าเราไม่อยากรับนะ
นี่ฮะ
โอ้
ท่านผู้ชมที่ดูภาพนี้
เห็นภาพนี้แล้ว
แล้วท่านติดเชื้ออยู่ที่บ้าน ขอเป็นกำลังใจให้ท่านและขอให้เข้าใจเจ้าหน้าที่
ผมไม่รู้จะดันผู้ป่วยยังไงฮะ โรงพยาบาลเต็มที่แล้วครับ
ค่ะ
เข้าใจบุคลากรทางการแพทย์
ขอโทษครับ
ภาพนี้เพื่อจะบอกว่าเราต้องร่วมแรงร่วมใจกันประคับประคองให้ผ่านวิกฤตการณ์ที่ว่านี้ไปให้ได้
ค่ะ
มาไปถ่ายได้เลยครับ ยอดเท่าไหร่ ที่ที่รอขึ้นเท่าไหร่ครับ นี่ถ้าถ้าฝนตกนี่มันจะมีปัญหามากกว่านี้ว่าจะเอาคนไข้ไปไว้ที่ไหนพูดง่ายๆคือให้มองสองมุมว่าแต่จุดหนึ่งทำไมพวกผมไม่รับ
อืม
นี่ฮะ จะให้ทำอย่างไร เตียงมันไม่มี ออกซิเจนมันไม่มี
อืม
ที่ไม่ได้พูดออกมาด้วยก็คือหมอไม่มีแล้วล่ะคือรับไม่ไหวแล้วจริงๆเนี่ยนะฮะ คุณหมอเกรียงไกรตั้งจิตมณีศักดาผู้อำนวยการโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์ยอมรับว่าเหตุการณ์ก็เป็นเหมือนในคลิปที่ถูกเผยแพร่ออกไป ข้อที่จริงก็คือเตียงโรงพยาบาลไม่พอที่จะรับผู้ป่วยโควิด แต่ก็จะทำให้ดีที่สุด ถ้ามาก็ต้องรับไว้ดูแล โรงพยาบาลต้องการบุคลากรเพิ่มถ้าเป็นไปได้ แต่ตนไม่มีอำนาจที่จะพูดอะไร นักข่าวได้พูดคุยกับผู้มาใช้บริการท่านหนึ่งชื่อคุณอิ๋วซึ่งมาฉีดวัคซีนเข็มแรก แล้วก็บอกว่าบริการเนี่ยความจริงก็ด้วยดีนะฮะ
ค่ะ
ถึงกระนั้นเมื่อทราบข่าวว่าโรงพยาบาลเตียงเต็มเนี่ยน้องไบร์ท
อืม
เพราะผู้ป่วยโควิดเพิ่มมากขึ้น โรงพยาบาลทุกที่ในกทมเริ่มเต็ม
ค่ะ
คนเป็นอาการหนัก
ก็ต้องเข้าไปข้างในอะค่ะส่วนคนที่รอเตียงแล้วอาการไม่หนักมากก็คือต้องรอข้างนอกนะคะ
คนที่ไปหาหมอผมเน้นย้ำประเทศนี้ ไม่เคยมีใคร ต่อว่าต่อขานบุคลากรทางการแพทย์
ค่ะ
ผมย้ำ ทุกคน ให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์
แต่ว่าตอนนี้ช่วงนี้ทุกที่อะค่ะคน ผู้ป่วยเยอะอะค่ะก็คงต้องแบบเขาต้องกักว่าผู้ป่วยคนเป็นหนักก็ต้องเข้าไปอยู่แต่พอนั่นก็ต้องมารอรักษาข้างนอกก่อนนะคะก็อยากให้พยาบาลกับคุณหมอทุกท่านก็แบบว่าเข้าใจว่าเหนื่อยนะคะว่าตอนนี้คนผู้ป่วยเยอะก็อยากให้ท่านดูแลสุขภาพตัวเองด้วยอะค่ะคืออยากให้ อยากให้สาธารณเรื่องแบบผู้ป่วยให้มีที่พักมากขึ้นแล้วก็จุดตรวจโควิดมากขึ้นนะคะก็คืออยากให้มีบุคลากรกับเตียงสนามภาคสนามมากขึ้นนะคะเพื่อรองรับคนผู้ป่วยที่แบบยังไม่มีมากได้ทันนะคะ
นี่คือสิ่งที่ประชาชนก็คงจะเป็นเสียงสะท้อน ที่อยากให้มีก็คือบุคลากร อยากให้มีเตียงเพราะผู้ป่วยในขณะนี้เป็นภาพอย่างที่เราบอกกัน นี่ยังไม่นับท่านผู้ชมฮะอย่างที่ผมบอก
ครับเข้าใจเลยครับ
ที่ยังเข้าสู่ระบบไม่ได้เนี่ยนับจำนวนหรือไม่ประการใด